ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมา จะมาอธิบายมันมามาแชร์ให้ฟังเฉยๆคือผมก็เห็นตอนนี้เห็นข้อมูลค่อนข้างเยอะ โดยปกติเนี่ยในเพจของบริษัทเนี่ย ผมก็เข้ามาดูบ้าง แต่ดูทุกอันนั่นแหละนะครับ แล้วมันก็มีเพจอ่าเพจของเราเองอ่ะมันก็มีบางโพสต์เนี่ย ซึ่งมันค่อนข้าง mass ผมก็ไม่รู้ว่ามัน mass เพราะอะไรนะ เวลามัน mass ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปทุกที่เลย ก็จะไปหลาย ๆ กลุ่มอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบพวกที่แบบมาคอมเมนต์อะแบบสนุกมืออะไรเงี้ย ก็มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย คือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ถ้าคอมเมนต์มาไม่ดีผมก็ตอบกลับ แล้วผมเป็นคนตอบกลับค่อนข้างแรง เพราะเป็นคนตรงๆ ผมก็จะไม่ได้ให้แอดมินตอบ เพราะแอดมินเขาไม่กล้าตอบแล้วผมเป็นคนตอบเอง โอเคแล้วก็ผ่านไป แต่จะมีบางคอมเมนต์ที่เขาแบบเหมือนกับแบบมามาเตือนมามาเตือนมาเรียกสติ ซึ่งถามถ้าถามผม ผมมองว่าดีถูกต้องครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะปัจจุบันอย่างธุรกิจทอถุงมือเนี่ย มันมีคนลงมาหลอกอะเต็มไปหมดเลย มันไม่ได้หลอกแบบหลอกเงินหลอกอะไรอย่างเงี้ยไอ้หลอกเงินเนี่ยอาจจะมีบ้างรับมัดจำแล้วหายไปอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างเพราะพวกนี้ไม่มีตัวตน แต่ประเภทที่เอาเครื่องอะไรมาไม่รู้แล้วก็มาให้มาขาย แล้วก็ลูกค้าทำปุ๊บเนี่ยแล้วบอกนู่นบอกนี่บอกวิธีการเหมือนกับของเราอย่างเงี้ยนะครับ บางคนหนักไปกว่านั้นอีกแบบอ้างอิงหมดชี Chenasupply แล้วพอลูกค้าทำปุ๊บแล้วก็หายจากเขาไปเลย ไม่ไปรับไม่อะไรทั้งสิ้นเลย มันก็มี ซึ่งการเตือนลักษณะเนี้ย ผมเห็นด้วย ผมยกนิ้วให้ต้องขอบคุณมากๆ แต่บางคนเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาให้ดูนะครับเขามาโพสต์เตือนว่าแบบว่าลงทุนอะไรเนี่ยควรต้องดูนะแบบตอนนี้จีนน่ะทุนจีนเข้ามาขายถุงมือถูกๆโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคนโรงงานทอถุงมือปิดกันระนาวเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมฟังแล้วมันก็แปลกๆ อันนี้ผมก็ไปตอบอันหนึ่ง เสร็จปุ๊บเขาก็มาแปะอีกอันหนึ่งเลย เป็นข้อมูลของลูกค้าผมรายนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมก็เลยเข้าไปยิงคำถามเขาเลยว่า เฮ้ย คุณรู้จักเขาหรือเปล่า คุณเอาข้อมูลที่เขาลงประกาศขายโรงงานมาลง เขาก็บอกพี่สาวเขานะครับ ในคอมเมนต์นะ ซึ่งผมบอกว่า แล้วผมเคยบอกตลอด ถ้าไปค้นหาคลิปเก่าๆ ผมบอกเสมอว่าการลงทุนเนี่ยทุกๆอย่างมันมีปัญหา มันมีอุปสรรคอยู่แล้ว บางคนเลิกเนี่ยเขาไม่ได้เลิกจากตัวธุรกิจ บางคนเลิกเนี่ยเขาเลิกจากปัญหาภายใน ซึ่งลูกค้ารายเนี่ยพูดตรงๆเป็นลูกค้าที่น่ารักผมมากๆ ถ้าคนไปดูบ้านแดงนะครับ ไปดู YouTube นะครับ จะเห็นเลยว่าผมเนี่ยลูกค้ารายเนี่ยเป็นแบบปั้นอ่ะเด็กปั้นผมเลยอ่ะ ผมรักมาก อยู่เชียงราย เขาเลิกนะ เพราะปัญหาส่วนตัว ธุรกิจนี่ไม่ต้องพูดถึง เขามีฐานลูกค้าเต็ม ขายเก่งสุดยอด ผมบอกเลย เสียดายสุดๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะผมบอกแล้วว่าชีนะเนี่ยของผมเนี่ย ผมไม่ต้องการจะขยายตัวผมแล้ว แต่ผมต้องการจะขยายให้กับลูกค้าอื่นๆ แล้วถ้าลูกค้าอื่นๆเติบโตเนี่ย ผมเนี่ยแฮปปี้มากๆ เพราะว่าเขาจะซื้อวัตถุดิบผมเยอะ อย่างรายเนี่ยที่เชียงรายเนี่ย เขาซื้อวัตถุดิบผมเดือนนึงเนี่ย เจ็ดแสนถึงหนึ่งล้าน ผมนี่ตอนเขาบอกเขาเลิกนี่ผมน้ำตาแทบร่วงนะ แต่มันเป็นเพราะปัญหาส่วนตัวของเขาจริงๆ ซึ่งผมไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้นะครับ ซึ่งเราไปยุ่งเกี่ยวอะไรเขาไม่ได้เลย เราก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาไป แล้วก็ช่วยอะไรเท่าที่จะช่วยได้นะครับ แค่อยากจะบอกว่าคอมเมนต์อย่างเงี้ย ไม่รู้หรือรู้ รู้ไม่หมด รู้นิดนึงแล้วก็มาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คนอื่นอ่ะเขาหมดกำลังใจ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าผมชี้แนะ สามอย่างสำหรับคนที่อยากทำธุรกิจ ไม่ได้ธุรกิจทอถุงมือนะ ทุกๆธุรกิจ วันนี้คุณทำงานอยู่คุณเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง คุณฝันว่าคุณอยากเป็นบาริสต้า คุณอยากเปิดร้านกาแฟ ถามหน่อย คุณจะไปดูร้านกาแฟที่มันเจ๊งหรือเปล่า ถ้าคุณไปดูแต่ร้านกาแฟที่มันเจ๊ง คุณจะไม่อยากทำ คุณจะหมดแรงทำ แล้วคุณจะเลิกไปเลย แล้วคุณจะไม่ทำธุรกิจนี้ไปเลยนะครับ นี่คืออย่างที่หนึ่ง คุณมองว่าเขาปิดเขาเลิก เขาเลิกเพราะอะไร เขาเลิกเพราะการบริหารจัดการเขาไหม เขาเลิกเพราะเขาไม่สู้งานไหม เขาเลิกเพราะเขาขี้เกียจไหม หรือเขาเลิกเพราะปัญหาภายในของเขาที่มันสารพัดสารเพ เราไม่รู้ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ทุกๆธุรกิจมันมีรายละเอียด ซึ่งถ้าสมมุติเกิดอย่างผมเองอ่ะ ผมไม่รู้รายละเอียด อย่างเคยมีคอมเมนต์มาต่อว่าผมเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร ถาม ถ้าพูดตรงๆ ผมมารู้ แต่ผมไม่อยากพูด เพราะมันไปโดนธุรกิจอื่นเขา แต่ถามว่าถ้าผมไม่ได้ไปลง detail เขา ซึ่งอย่างธุรกิจอาหารเนี่ยต้นทุนจริงๆอ่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ เราไม่ได้ไปรู้ในรายละเอียดเขา ผมก็ไม่อยากพูด เราก็ไม่อยากพูด แต่คนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จก็มี คนที่ทำแล้วล้มเหลวก็มีในการทำธุรกิจนะครับ สาม ข้อที่สามที่สำคัญที่สุด คุณเป็นคนไทย ทุกๆคนเราเป็นคนไทย ถ้าเรามัวแต่มอง ใช่ ผมยอมรับว่าปัจจุบันน่ะ คนมันเยอะขึ้น การแข่งขันมันสูงขึ้น โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ย ประเทศจีนเนี่ยมัน ผลิตเยอะอยู่แล้ว supply มันเยอะอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามัวแต่กลัวของจีน คุณไม่ต้องลืมตาอ้าปากแล้วครับ ประเทศไทยก็จะเล็ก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 ลงไปเรื่อยๆ ฐานผลิตหรือฐานทำธุรกิจของประเทศไทยจะเล็กลงไปเหลือจุดเล็กๆเอง เพราะฉะนั้นเราคนไทยด้วยกันต้องส่งเสริมของคนไทยด้วยกัน ยิ่งใครลงมาทำอุตสาหกรรม แล้วเราทำธุรกิจของเราได้ดี ในประเทศเราได้ดี นี่คือพื้นที่ของเราที่เราจะต้องไม่ให้ใครอ่ะมาลุกล้ำได้ มันเหมือนสงคราม แต่มันเป็นสงครามของโลกยุคปัจจุบัน สงครามของธุรกิจนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ ผมอยากจะให้กำลังใจคนที่เข้ามาทำธุรกิจนะครับ มันมีล้มได้ มันก็มีเดินได้ มันมีเดินได้ มันก็มีคนวิ่งได้ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องดูให้ดี พิจารณาให้ดีถูกต้องแล้ว แต่อย่าไปท้อถอย อย่าไปมองแต่คนที่เขาล้มนะครับ โอเค สวัสดีครับ